เล่นเกม อ่านออกก็บอก
มันโอเคไหมมันมืดเกินเห็น
แต่ แต่ภาษาไทยก็คือ พื้นที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด
แล้วก็เหลือ จากสิบ เหลืออยู่ห้าคนสุดท้ายครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าผมตายมาสองรอบแล้ว
เกมรุ่นใหม่ของ
ใครมันจะมาอยากเล่นใหม่กันเดี๋ยวใช่ไหม
Area ห้าสิบเอ็ด คุณสามารถ เอาชีวิตรอดในพื้นที่ห้าสิบเอ็ด ภาษาอังกฤษคือ Area ห้าสิบเอ็ด
เหมือนว่าเรากำลังจะกลับมาในธุรกิจ ในมี back in business นะ
โอเค
ที่เปลี่ยนพลังงานกลับมาอ่าฮะ ในฐานะรางวัลฉันจะปล่อยให้พวกนายไปแต่มึงกลับมานะแต่ก่อนอื่นฉันกำลังคว้างปาร์ตี้ให้นาย
ไอ้เหี้ยโซนิกโซนิก โซนิก
แค่นั้น
โอ้โน แตกแตก
ปาร์ตี้ฉันจะปล่อยให้คุณไปให้หมดสัญญา
ไอ้สัตว์ตัวคุยอะไรมาบ้างวะ
โป่งซะด้วย
จักรพรรดิเด็กกำลังมาจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็ก
กดอะไร
โน เก็บปืนไม่ทันค่ะมันนะ
มันอย่างนี้เหรอ
แบบนี้วุ่นวายใช้ได้เลยนะ
จะเรียกว่าปาร์ตี้ได้แล้วเพื่อนบัตรนี้เอาไว้ใส่กล่องอันเดียวเนี่ย
แต่นี้ถ้าเราฆ่าคนได้เยอะๆเราก็จะได้ปืนมา ดีปืนไปนะครับ
เมื่อทุกคนได้ของเค้กฉันเปิดทางออกและคุณสามารถกลับบ้านได้
นี่ นี่คือปืนเริ่มต้น
ขอให้สนุกในนั้น
ถ้าผมไปพาพาไปดูปืน คุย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 
แต่ละคนสภาพ มาได้
แตก โดยที่กูไม่ได้ทำ
อย่าท้ายบอลลูนแตก เอ่อ เอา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 เขาบอกว่าอย่าทำให้บอลลูนแตกใครทำบอลลูนแตกนะ
นี่ค่ะ นี่ครับ ได้เลยครับ อันนี้แค่ต้อง
ไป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 ไม่มีใครมาหรอกเพื่อน
ฆ่ามันห้าสิบตัวเอ้ยสิบห้าตัว ฆ่าปีศาจสิบห้าตัว เฮ้ย
แกเป็นไม่เห็นแก หยิบเค้กหยิบเค้กสิ
พอ
ใจ อ๋อก็คือเราเตะบอลลูนแตกผมนึกว่าจะเป็นบอลลูนแบบลูกโป่งที่เลยลอยอยู่แตกเฉย โอเค เดี๋ยว ลูกโป่งดันหล่นมาอยู่ตรงนี้อีก
มาดิ
ไปต่อต้องเดินตามเข้าไปใช่ไหม ไงเนี่ยอันนี้เล่นไงเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อผลักอันนี้ผลักอันนี้ผลักผลัก ผลักผลักให้มันลงมาผลักมันลงมาผลักมันลงมาให้หมดเออนั่นแหละ สีเหลืองสีเหลืองไปละ วิ่งไปวิ่ง วิ่ง เจ็ดแค่เพลงอย่างมันเลย สี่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 โอ้ยหนักนะตายเพราะวิ่งไม่ระวัง
ไอ้สัส
โอ้ เอาเลย
เกม
โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้
เปิด
ทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้
เปิด
เราเป็นสองคนสุดท้ายที่รอด ที่กูได้รอดมาได้เพราะโกก็ได้ ไปทางไหนต่อทางไหนต่อ ทางไหนต่อละทีนี้ ทางไหนต่อเพื่อน ทางไหนต่อทำอะไรนะ อ๋ออย่างนี้เอง เอ๋ก็ต่อเช่นนะ เฮ้ย ไปนี่มา คุณคือผู้รอดชีวิต รอดสิคุณไปเสียไปห้าสิบ แต่เสียดายแทนไอ้คนเมื่อกี้ผู้หญิงเนี่ย โอ้ น่าจะระวังนิดนึง นี่คือใครอีก แล้วผมจะประเมินมัน ไปสินะ ไอ้แปลกมากเพื่อน แล้วแต่มันเกี่ยวกับการได้ Glacier มากเออฮะเออฮะ วัด เอ๊ะเอ๊ะจะสื่อว่าอะไรนะ จะได้แทนคนสุดท้ายเมื่อกี้แล้วเกิดแล้วก็ผมตายคาโง่ไปด้วยสองรอบ
อย่า
แต่ไม่ต้องห่วงลงผมเหลืออีกนิดหน่อย
ปิด อย่าเปิด เปิด
โหมดต่อไป
เปิด
โหมดนี่ฮะดอบัต ก็คือโหมดดอที่เราเคยเล่นไปแหละแต่ ภาพกากเอาล่ะมา ต้องสั่นกระดิ่งก่อนทุกเมื่อฮะแล้วก็หยิบกุญแจได้ไหมถ้าจะไม่ ไม่มีให้นะเนี่ย แล้วนั่น
โอ้ย
มันเข้ามาได้แค่ทีละคนได้อีก
ตายเลย ตายเลย
อะไรนะ
โอ้ยพอ
ไง